ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมโค้ชเดวิดพาเก่งกิจทั้งประเทศและ UpSkill ติวกิจพิชิตอินเตอร์ด้วยความเชื่อที่ว่าคนไทยของเรามีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดบนโลกนี้ถ้าได้เสริมแกร่งเรื่องภาษาอังกฤษกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับคนไทยของเรานั้นจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลกได้ไม่ยากเลยแต่อย่าว่าเวทีระดับโลกเลยในประเทศเนี่ยนะครับถ้าคนไหนภาษาอังกฤษดีๆเนี่ยโอกาสในการทำงานโอกาสในการก้าวหน้าในการงานในเรื่องของเงินเดือนในเรื่องของค่าตอบแทนนี่ก็มหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับและผมอยากจะให้ภาษาอังกฤษเนี่ยเปลี่ยน mindset คนไทยใหม่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถเก่งภาษาอังกฤษกันได้ทุกคนเลยนะครับไม่ใช่เรื่องจำกัดไม่ใช่เรื่องเฉพาะไม่ใช่ความลับระหว่างกลุ่มชนใดกลุ่มชนหนึ่งอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะผมยืนอยู่ตรงนี้เพื่อมาคอยชี้เป้าว่าคนที่เขาเก่งภาษาอังกฤษกันเนี่ยเขารู้เรื่องต่างๆเหล่านี้หรือบางทีมีหลายเรื่องด้วยซ้ำไปนะครับที่เขามองไม่เห็นเขาคิดไม่ออกแต่ผมมองเห็นก็มาชี้เป้าบอกกันเพราะผมอยากจะให้ประเทศไทยนะครับเราสามารถมีโทรทัศน์กันได้ทุกบ้านเราสามารถที่จะมีมือถือกันได้ทุกคนทำไมเราจะเก่งภาษาอังกฤษกันได้ทั่วหน้ามิได้เลยเชียวหรือนะครับเอามาต่อเนื่องกันใน episode ที่ 60 นะครับในการ อัดวิดีโอซ่อมนะครับเพราะว่าไรซ์เมื่อวานนี้ไปเช็คดูแล้วมันมีข้อบกพร่องอะไรหลายๆอย่างในทางเทคนิคที่ผมรู้สึกเสียดายมากเพราะว่าคอนเทนต์ดีมากไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าในส่วนของการแปลงร่างคำหรือว่าด้านหลังในส่วนของถ้อยคำดีๆที่เราสามารถพูดให้กำลังใจตัวเองได้ดีทั้ง2คอนเทนต์เลยไม่อยากจะให้พลาดคอนเทนต์ดีๆนี้ไปครับมาลุยกันเลยในส่วนของคำที่ยกมาในนี้คือคำว่า sieved นะครับกับ saved นะครับ sieve นี่แปลว่าจับยึดได้รับนะครับสามารถแปลงร่างไปได้ยังไงบ้างลุยกันเลยนะครับเติม d เข้าไปข้างหน้าเวลาเติม d ไปข้างหน้าคือการแยกออกนะครับแต่เวลาอ่านเนี่ยจะไม่ได้อ่านว่า deceive นะครับอ่านว่า deceived นะครับอันนี้เสียง d ก็เป็นเสียงสั้นๆหรือแค่เสียง the พอ deceive deceive แปลว่าหลอกลวงเป็นคำกริยานะครับทำไมแปลว่าหลอกลวงครับเพราะว่า deceive นี่แปลว่าเชื่อแปลว่ายึดแปลว่าจับใช่ไหมครับแต่ว่าถูกบั่นทอนไปเรื่อยๆนะครับด้วยการโกหกนู่นนี่นั่นก็ทำให้ขาดความเชื่อนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นนั่นเองครับเป็นคำกริยานะครับโอเคทำให้เป็นคำนามทำยังไงครับก็เป็น deception deception นะครับปกตินี่ cep ใช่ไหมครับพอมา strength ก็เป็นเสียงแอะเสียงยาว deception deception นี่แปลว่าการหลอกลวงนะครับโอเคต่อไปครับ deceit deceit เอา t มาเติมข้างหลังนะครับตัด ve ออกเอา t เติมใส่แทนก็แปลว่าการหลอกลวงเหมือนกันใช้บทบาทของตัว t มาทำให้เป็นคำนามนะครับแปลว่าการหลอกลวงอ่านว่า Deceit โอเค คราวนี้ยังเติม prefix ด้านหน้าได้อีกนะครับเป็นเติม per เข้าไปนะครับ per ปกติแปลว่าทั้งหมดนะครับ perceive perceive แปลว่าการรับรู้เข้าใจ คือที่คุณพูดมาเนี่ยฉันเข้าใจได้หมดเลย ฉันรับรู้ได้หมดนะครับ อ่านว่า perceived ทำให้เป็นคำนามโดยเติม tion เข้าไปกลายเป็น perception perception นะครับ จาก ceive ใช้ cep แทน perception แปลว่าการหยั่งรู้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นบางคนนั่งสมาธิแล้วเกิดการหยั่งรู้นะครับ โอเค ต่อไป ปกติ AC จะออกเป็นเสียง x ใช่ไหมครับ ถูกบั่นทอนไปครึ่งเสียงเหลือเป็นเสียง x พอครับ accept accept นะครับ accept แปลว่าเชื่อยอมรับนะครับ เป็นคำกริยานะครับ ต่อไปครับ acceptance คำนี้ปกติเราจะอ่านว่า acceptance ใช่ไหมครับ เห็น tance อย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วเหลือแค่เพียง acceptance dance แค่เสียง dance acceptance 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 ตัวพ่นลมแปลว่าการยอมรับนะครับ ต่อไปครับ acceptable acceptable table ก็เหลือ table table acceptable แปลว่าถูกใจนะครับเป็นที่รับได้นะครับ เป็นคำ adjective นะครับ เสียง bubble o o ข้างหลังเนี่ยนะครับ เป็นคำ adjective นะครับ ถ้ามีลี่ลี่ y y ข้างหลังนะเป็น adverb นะครับ โอเค ต่อไป reception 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 แปลว่าแผนกต้อนรับ ไม่ได้อ่านว่า reception นะครับ อ่านว่า reception reception โอเค ต่อไปครับ อันนี้ x ก็เหลือแค่ ik except except แปลว่านอกจากเป็นคำเพปโพนะครับ except except ต่อไปครับ exception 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 นี่แปลว่าข้อยกเว้นเป็นคำนามนะครับ ต่อไปครับ acceptable exceptional exceptional เติม nal เข้าไป nle หลัง tion เข้าไป ก็เปลี่ยนมาให้บทบาทจากคำนามมากลายเป็นคำคุณศัพท์นะครับคำ adjective นะครับ แปลว่าเป็นข้อยกเว้นที่เป็นข้อยกเว้นนะครับ ที่เป็นข้อยกเว้น exceptional exceptional โอเค มาอ่านทบทวนกันดูหนึ่งรอบนะครับ deceive deceive deception deception deceit deceit perceive perceive perception perception accept accept Acceptance, acceptance, acceptable, acceptable, reception, reception, accept, accept, exception, exception, exceptional, exceptional เอาละครับเห็นแล้วว่านี่แหละครับคือจริตของภาษาอังกฤษการแปลงร่างคำในภาษาอังกฤษนะครับถ้าเรารู้ไว้เราก็เป็นการสร้างความคุ้นชินนั่นเองนะครับโอเคมาดูในส่วนของถ้อยคำดีๆที่หยิบยกมาฝากเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับ สืบเนื่องจาก2 episode ก่อนที่ผมได้ยกตัวอย่างของคำพูดบางประโยคที่เราอยากจะให้กำลังใจเพื่อนแต่ว่าเขาฟังแล้วเขากลับไม่ค่อยได้รู้สึกได้รับกำลังใจเท่าไหร่กับคำพูดบางประโยคต่างหากครับที่เราน่าจะพูดเพื่อที่จะให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับคนรอบตัวของเราในยามที่เขามีความทุกข์ในยามที่เรามีปัญหาในยามที่เขาประสบวิกฤตการณ์ร้ายๆในชีวิตนะครับแต่ว่ามีเพื่อนผมก็ทักมาในเฟซเหมือนกันนะครับเวลาโยนหินถามทางไปว่ามีถ้อยคำอะไรดีๆบ้างนะครับที่เรา ฟังแล้วกลับไม่ค่อยรู้สึกได้กำลังใจนะครับเพื่อนผมคนนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยได้รอที่จะให้ใครมาพูดให้กำลังใจตัวเองเขาดักชิงพูดให้กำลังใจตัวเองก่อนเลยนะครับคือเราใช่แล้วถูกต้องใช่เลยครับเราสามารถที่จะให้กำลังใจตัวเองได้กำลังใจสร้างขึ้นได้ครับโอเคด้วยถ้อยคำเหล่านี้ครับ ประโยคที่1นะครับ something take time something take time something take time แปลว่าอะไรครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ครับถ้าคนไหนที่กำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จแล้ววันนี้รู้สึกว่ามันยังไม่สำเร็จสักทีนะครับ หายใจลึกๆครับ something take time ครับ โอเคครับประโยคต่อไปคือ when I forgive I heal when I let go I grow โอ้โหประโยคนี้ดีมากๆครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเมื่อฉันให้อภัยได้เนี่ยฉันก็ได้รับการรักษานะครับฉันเป็นการรักษา แล้วก็เมื่อฉันปล่อยวางได้ let go ฉันกลับ grow up ขึ้นนะครับ ถูกต้องเลยครับ การอภัยนั้น คนคนแรกที่จะรับผลลัพธ์แห่งการอภัยอย่างมหาศาลที่สุดไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยครับคือตัวของเราเองผู้ที่ให้อภัย นะครับการให้อภัยหมายความว่ายังไงครับการให้อภัยหมายความว่าคนอื่นเนี่ยเขาทำไม่ดีกับเรานะ บางทีเขาไม่คู่ควรที่รับการให้อภัยหรอกครับ แต่เราให้อภัยเขาเพราะเรามีเมตตา เพราะเรามีศีลที่เสมอกว่า เราให้อภัยเขาเรามีเมตตาเรามีกุศลจิตนะครับ เราอยากจะให้ตัวของเราเป็นอิสระ เราไม่อยากจะให้ตัวเองของเรานั้นอยู่ในความทุกข์หน่วงด้วยความโกรธความอาฆาตแค้น ความพยาบาท แต่เราอยากจะเป็นอิสระ นะครับ เพราะฉะนั้นถูกต้องเลยครับ เมื่อเราให้อภัยบาดแผลในใจของเราจะรับการรักษานะครับ แล้วเมื่อเราปล่อยวางได้เราจะโตขึ้น แต่ถ้าเราทำไม่ได้ผลลัพธ์ก็จะเป็นไปในเชิงตรงข้ามด้วย เช่นเดียวกันครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ต่อไปครับ everything happens for a reason. Everything happens for a reason. ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นล้วนมีเหตุมีผลของมันเสมอ นะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วล้วนดีเสมอถ้าเราได้เรียนรู้จากมัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนรู้จากมัน เราก็กลายเป็นเหยื่อ เราก็กลายเป็นผู้ถูกกระทำเราก็กลายเป็นผู้ที่ขาดทุนอยู่ร่ำไป เพราะฉะนั้นเราจงเรียนรู้จากสิ่งผิดพลาด จากสิ่งบกพร่อง จากสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้น และให้กำลังใจตัวเองด้วยถ้อยคำนี้ครับ Everything happens for a reason นะครับ โอเคครับ ประโยคสุดท้ายครับ I pain of yesterday is the strength today. The pain of yesterday is the strength today. The pain of yesterday ความเจ็บปวดของเมื่อวานนี้ is กลายเป็นความ strength เข้มแข็งของวันนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำให้เราเจ็บปวดนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะอกหักนู่นนี่นั่นนะครับ เราสามารถที่จะ let go แล้วเราก็จะ grow up ขึ้นได้ เราสามารถที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะเข้มแข็งขึ้นได้ เพื่อจะมีภูมิคุ้มกันนะครับในที่แข็งแกร่งขึ้นที่ทำให้ตัวเราแข็งแกร่งขึ้น เราคิดถึงคนที่เขาเป็นนักเพาะกายคนที่เขาเล่นกล้ามเนี่ยกล้ามเนื้อที่เขาได้มาที่เขาเป็นประกวดแล้วโอ้โหสวยๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากแบบโอ้โหกิน happy enjoy มีความสุขเดิน chill นวยนาดหรอกครับ มันมาจากหยาดเหงื่อมันมาจากความพยายามบางทีมันมาจาก pain มาจากความเจ็บปวดที่ต้องฝืนกล้ามเนื้อสักนิดหนึ่งเขาถึงจะได้สิ่งนั้นมา ชีวิตของเราก็ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การที่เราจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเนี่ยบางทีชีวิตมันไม่ได้โรยด้วย กลีบกุหลาบบางทีมันต้องนะครับออกแรงมากหน่อยต้องพยายามมากหน่อยภาษาอังกฤษเนี่ยก็เห็นชัดเลยนะครับ เรา pain วันนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับเรากลับนะมีความสุขเรากลับแข็งแรงนะครับ เรากลับมี skill ด้านภาษาอังกฤษนะครับ เรายอม สละเวลานะครับ เรายอม เหนื่อยนิดนึงเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับกับภาวะปกติของชีวิต เราก็จะได้รับผลลัพธ์เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับเอาละครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับโค้ชเดวิดพาเก่งกิจทั้งประเทศและ Upskill ติวอังกฤษพิชิตอินเตอร์ใน episode หน้าครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ